ทุกๆครั้งที่ฉันกลับมาที่นี่ มันทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น จากความเรียบง่ายของธรรมชาติ และการเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่ หมู่บ้านเล็กๆ แสนสงบ ท่ามกลางหุบเขา การได้ชมธรรมชาติ ทานอาหารพื้นเมืองที่แสนจะอร่อย มันทำให้ฉันลืมที่นี่ไม่ลงจริงๆค่ะ ที่นี่ก็คือ หมู่บ้านทุ่งจัง
Take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads.
วันนี้จะพามารู้จักกับเมนูอาหารพื้นเมืองที่หากินได้ง่ายง่ายในหมู่บ้านทุ่งจังอำเภอปะตงจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งเมนูที่จะพาทุกคนมารู้จักนั่นก็คือ เมนูต้มหนางบนไฟ
วันน้ำกันเวลาตอดทิ้นแกงนำบานบานเวลาอ่านก็ช่วยอะไรแบบนั้นเนี่ยมันไม่มีไม่มีใครขายทำ
ทีนี้น่ากินได้อายเลย มันกินอายแต่คนจอบปักจอบอะไรมันนี่กินเล่นกินกับกาวอะไรมันเนี่ย
เป็นยวกนึงกาวัวหมูไอ้นี่มันจะออกเป็ดออกว่านเลยอันนี้ไอ้หนูมันความเข้มข้นของเครื่องที่ว่าปรุงไว้กับน้ำงันเลยมันกินนึงมันมีเป็ดมีเปรี้ยวอะไรครบเม็ดในชุดนั้น
สาวตายแดนสตอไม่ออรอเอ้าหายแล้วเหรอ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่หมู่บ้านทุ่งจังนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเราจะพาทุกคนนะคะ มาชมอาหารที่แปลก มันไม่ถือว่าแปลกหรอกค่ะ มันเป็นอาหารที่มีแต่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น นั่นก็คือเมนูต้มหนาบนไฟนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านของผู้เชี่ยวชาญในด้านเมนูนี้นะคะ ซึ่งบ้านของเขาเนี่ยรอบๆเนี่ยรายล้อมไปด้วยต้นยางค่ะทุกคน แล้วบรรยากาศเนี่ยคือมันจะเย็นแล้วมันก็จะสงบมาก ซึ่งหมู่บ้านที่นี่เนี่ยเขาเนี่ยนิยมทำสวนยางกันนะคะ ถ้าดูรอบๆเนี่ยจะเป็นสวนยางหมดเลย แล้วก็เขาเนี่ยก็จะปลูกผักกันไว้กินเองนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะเนี่ยดูด้านข้างเนี่ยค่ะ ต้นมะขึต้นมะอึกใช่ไหมน่าจะใช่แหละมะอึกนะคะ อันนี้คือเขาปลูกไว้กินเอง มีมะพร้าว เยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ วิธีการทำแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ในการทำต้มหนางบนไฟกันด้านในนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าด้านในเราเนี่ยใช้อะไรบ้างในการทำนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยจะไปพบกับผู้เชี่ยวชาญสองท่านนะคะ ที่จะมาสาธิตให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้เห็นกันนะคะ เดี๋ยวตามกันไปด้านในเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับป้าเพนนะคะ
บ๊ายบาย
แล้วก็คนนี้นะคะลุงพุ้ยค่ะลุงพุ้ยก็จะมาช่วยเราในการหาวัตถุดิบด้วยก่อไฟด้วยลุงพุ้ยบกมือไปหลายกล้องก่อน ป้าเพนพอไหม
ปลอมปลอม
คนพอไหม
ปลอม
ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนผม
เตรียมย่างได้กลิ่นนี่
ได้ ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำขั้นตอนการทำว่ามีของอะไรบ้างที่จะต้องใส่เข้าไปแล้วก็วัตถุดิบอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาทำต้มหนางบนไฟนะคะภาษากลางนะคะเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่าป้าเพนนี่ อันนี้ดิบดีนะคะหรือว่าพริกภาษากลางนั่นเองใส่หมดเลยเหรอ
ไม่ต้องเม็ดค่ะพอประมาณ
พอประมาณ จังหวะนี้ตำดีๆนะคะ มันฉูดมันชูดนะคะมันชูดภาษาใต้
มันชูดมันชูด
ตำดีๆ เองอันนี้
ไว้ยักษ์ไว้เนียนใช่ไหม
อยากได้หรือไม่พริกไหม
จะใช้หัวหอมค่ะไม่จะจิ้มไปเลยเลยค่ะ
บางขนาดเลย
โอเค
ตำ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 
หัวหอมอืม
บาง
อ๋อ
ชูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อแล้วก็ใส่ใส่ประมาณกี่ว่าประเภท
อ่า ประมาณสักสองหัว
สองหัวตอนนี้ใส่กระเทียมลงมาแล้วนะคะทุกคนกระเทียมประมาณสามกลีบนะคะแล้วก็ตำให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปนะคะใส่กะปิหรือภาษาใต้ เรียกว่าเคยเคยใช่ไหม
เคย เคยเคย
เคยเคย อ่ะ
เออ
ใส่ไปเลยใช่ไหมป้าเป็น
ใส่เลยใส่เลย
พอไหม
พอพอ
พอนี้นะคะ ภาษาใต้เรียกว่าน้ำตาลแวน
เดี๋ยวตำรวมกันเลย
ตำรวมมาเลยทีนี้
อ่า
A few moments later.
ค่ะ อันนี้นะคะคือเสร็จแล้ว
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงหลักที่เราจะใช้นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะป้าเพนเนี่ยก็กำลังหั่นหัวหมูอยู่นะคะ ค่ะทุกคนนี่คือหัวหมูนะจ๊ะที่ว่าเมื่อกี้เราเราเอาไปล้างแล้วก็มาหั่นก็จะได้เป็นแบบนี้
กองแท้กันเลยเดี๋ยวไป วัตถุดิบกัน
ยังมีด้วยเหรอ
ยังยังยังมีเลย
ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณพุ้ยเนี่ยจะพานิวนะคะไปหาวัตถุดิบหลักที่เราจะใช้ในการทำต้มหนามบนไฟกันค่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในแหล่งนะคะที่เราจะมาหาวัตถุดิบหลักกันค่ะนั่นก็คือหยวกกล้วยค่ะ
ตามมาเลยครับ
ตามมาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะตามคุณพุ้ยนะคะไปหาวัตถุดิบหลักหยวกกล้วยกัน นี่นะคะทุกคนมันจะเป็นยอดใบนะคะแหลมๆขึ้นไปแบบนี้นะคะจะเป็นยอดอ่อนนะคะซึ่งยอดอ่อนเนี่ยแปลว่าเราเนี่ยสามารถเอาหยวกเนี่ยไปทำเป็นอาหารได้ค่ะ
นี่
ต้องติดลม โอ้
มาเลยมาเลย
ไปเลยเหรอ
นี่บอลไทย
เอาเฉพาะด้านในเอาที่
ค่ะอันนี้ทุกคนคะนี่ก็คือหยวกกล้วยนะคะ ที่ลุงพุ้ยเนี่ยพาเรามาตัดนะคะ ขาวใหญ่ยาวมากค่ะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านค่ะ ค่ะและนี่ก็คือหยวกกล้วยนะคะนำมาล้างแล้วก็เอามาหั่นนะคะ หั่นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มกับหัวหมูที่เราเตรียมไว้กันจ้า
Take me home to the place I belong.
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนำเครื่องทั้งหมดนะคะมาใส่กระทะเพื่อที่จะต้ม ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ใส่น้ำมันพอประมาณ นะใส่น้ำมัน เมื่อน้ำมันร้อนนะคะ ก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำลงไป แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ผัดเครื่องแกงนะคะ ให้หอมนะคะ อ๋อโอเค
ใส่เกลือ
โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่เกลือ ชูน้ำส้มสายชูนะคะทุกคน อ่าใส่เข้าไป แล้วก็พัด ไฟเนี่ยไม่ต้องแรงมาก แต่ว่าเราต้องคอยดูมันอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เตาแก๊ส เพิ่มรสชาติเพื่อความนัวและความอร่อยก็คือใส่รสดีเข้าไปแล้วก็ผงนัวนิดนึง ควันไฟเข้าตาล้วนๆเลย ผัดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
ทำไรลูกสาวกินหอมจัง
ต้มน้ำลุงน้ำน้ำไฟ
น่ารวยนะ
ลุงว่างไหมช่วยป้าติดอ่ะ
ไป
กัดมือไปเลยเหรอ
เอา ไปมา
อันนี้นะคะเป็นชาวบ้านนะคะ
อ๋อ
ที่เขาอยู่ละแวกนี้นะคะเขาอยากมามีส่วนร่วมอยากมาช่วยชื่ออะไรคะ
ชื่อลุงไทยครับลุงไทย
ลุงอยู่แถวนี้ยังคะ
หน้าปากซอยตรงนี้ครับลุงขายน้ำมันเตือนอยู่หน้าปากซอย
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้เลยนะ
ขายน้ำมันเตือน
อย่าเร่งดังลุงตัวจับแต่เดี๋ยว ไหนๆลุงก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ลุงเนี่ยช่วยผัดนะคะกว่ามันจะแห้ง
นี่ใจลุงเลยวันนี้ลุง
เออได้กับลุงมากเลยนะอันนี้นะคะ ตอนนี้กลิ่นนะคะกลิ่นหอมของเครื่องแกงขั้นตอนต่อไปนะคะ
อ๋อ
เมื่อเราผัดเสร็จก็ใส่หัวหมูนะคะ ที่เตรียมไว้
อืมเขาได้ข้าวเครื่องไม่น่าลูกเจ้านะ
ค่ะ
ลูกเจ้าไม่ทำเลยเหรอ
ไปน้ำข้าวนัวลุงเหรอ
ปกติลุงใจกินหมูนี่ลูกสาวเออ
เดี๋ยวลุงกินอะไรอ่ะ
กินเนื้อ
เนื้อเนื้อวัว
เนื้อเล่น
ตอนนี้เราก็เคี่ยว
โยเบาๆนะ
เคี่ยวจนเปื่อย โดยลุงไทยนะคะ ชาวบ้านนะคะ
เดี๋ยวลุงขอเก้าอี้ทำทิศก่อนนะ
ลุง
ลุงลุงเก็ตเลย
ลุงระวังไข้หรอ ทุกคนป้าเพนเนี่ยได้บอกมาว่าหลังจากที่เราเนี่ยเคี่ยวหัวหมูนะคะ กับเครื่องเนี่ยเข้ากันดีแล้วเนี่ยต่อไปเราก็จะเอาหยวกนะคะมาใส่ อันนี้ว่านะ นะนี่เราก็ผัดให้มันเข้ากันนะคะ เออป้าเพนเนี่ยบอกว่าเราไม่ต้องใส่น้ำเลยนะคะเพราะเดี๋ยวน้ำหยวกเนี่ยมันจะออกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอน้ำหยวกเริ่มออกนะคะ ก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อเนื้อหมูของเราเนี่ยมันเปื่อยนั่นเองจ้า
Take me home
ค่ะ และต้มน้ำบนไฟของเรานะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นหอม อยากให้ได้กลิ่นมากเลยอ่ะกลิ่นมันจะหอม มันจะหอมอะไรนะไปเป็นหอมหยวกกันใช่ไหม
อมหยวกอมหยวก
เออมันจะมีกลิ่นทั้งเครื่องแกงแล้วก็กลิ่นหยวก เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ ค่ะ และนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ต้มหนางบนไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง คำแรกนะคะ เนื้อหมูนะคะ แล้วก็หยวก แล้วก็น้ำมันนะคะ นี่ค่ะ พูดถึงตัวน้ำมันก่อนนะคะ น้ำแกงมันก่อนเนี่ย มันจะมีความเปรี้ยวเค็ม แล้วก็เผ็ดตามมาเล็กน้อยนะคะ ส่วนตัวของหัวหมูนะคะ จะมีความนุ่ม นุ่มลิ้นละลายในปากเลยค่ะ ส่วนตัวของหยวกนะคะ จะมีความหวาน อ่ามันจะเป็นความหวานของหยวกแล้วก็หวานของเครื่องแกงนะคะ ที่ผสมเข้าไปด้านในถือว่าเป็นการรวมตัวกันที่อร่อยจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะลองชิม หรืออยากจะลองทำตามนะคะ สามารถทำตามได้ตามวิธีการขั้นตอนในคลิปนะคะ ที่สอนมานะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า ถ้านิวชิมคนเดียวเนี่ย ทุกคนอาจจะไม่เชื่อ เดี๋ยวนิวจะเรียกทีมงานเข้ามาชิมนะคะ ทีมงานมาชิมหน่อยเร็ว อ่ะ นี่ทีมงานคนแรกนะคะ น้องแหม่ม อ่ะ ชิมเลยจ้า น้องแหม่ม
อร่อยไหม
กินอืมอร่อยนะ
อร่อยไหม
รสชาติเป็นไงคะ
อร่อยค่ะ ครบทุกรสชาติเลย
อ่าครบทุกรสชาติ คนแรกนะคะ บอกอร่อยแล้วครบทุกรสชาติ เดี๋ยวคนต่อไปนะคะ พี่ไม้นะคะ ทีมงานช่างแต่งหน้านะคะ อร่อยไหมจ้า อร่อยไหม
อร่อยมาก ๆ เลย
รสชาติเป็นไง รสชาติ รสชาติหลักๆ
กลมกล่อมจัดจ้าน
คนต่อไปนะจ๊ะ พี่บอลค่ะ พี่บอล พี่บอลคนนี้ช่างกล้องนะคะ ช่างกล้องสุดหล่อของเรานะคะ หิว ดูหิว ดูหิว เป็นยังไงบ้างพี่บอล
ฟังจากเสียงนะครับ
อ่า
อร่อยดีครับ
อร่อยดี อร่อยอ่ะ อร่อยไหม อร่อยไหมพี่โจ ทุกคนเนี่ยการันตีว่าอร่อยมาก ลืม ลืมหนึ่งคน ลุงไทย ไทยมาชิม
เป็นว่าไม่ชวนจะเร็ว
ลืมแล้ว ลืมลืมลุงไทยแล้วมาเร็วมาชิม
พัดกูก็พัด
อ่าลุงไทยชิม ซึ่งบอกกันว่าอร่อยไหม
Run.
ลุงไทย
ไปแล้วไปแล้วร้อยลักกระมวยมาโอ้ยแบบพี่มือกูก็ทำแบบเดียวร้อยอ่ะร้อยเอาเบลอไปมึงกินมาชวนกูไปกับกูเออปน
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของการทำต้มหนางบนไฟนะคะ ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงวัฒนธรรมการกินของคนที่นี่นะคะ วันนี้เนี่ยต้มหนางบนไฟเนี่ยทำนิวอิ่มมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณป้าเพนนะคะ กับลุงพุ้ยมากๆเลยที่ว่ามาให้ความรู้เรา แล้วก็มาแสดงวิธีการทำแล้วก็ยังพาเราเนี่ยไปหาประสบการณ์เพิ่มเติมอีกนะคะ วันนี้เนี่ยนิวรู้สึกว่ามีความสุขที่สุดแล้วก็เหมือนกับได้มาพักผ่อนไปในตัวเพราะว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากนะคะ ซึ่งอยากจะขอฝากนิดนึงก็คืออยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปนี้เนี่ยมาเที่ยวทุ่งจังได้นะคะ เพราะว่าทุ่งจังเนี่ยนอกจากบรรยากาศดีสบายนะคะ แล้วก็อาหารก็อร่อยด้วยค่ะนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้พวกเราแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
ต้มหนางบนไฟ
สงขลาอาหารหรอย